คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่เจอปัญหาต้นยางยืนต้นตาย อากาศร้อน แล้ง แล้วก็ใบยางเริ่มเหี่ยว แล้วก็ร่วงลงมา นี่แหละค่ะ ใบร่วงยังไม่พอนะคะ ใบร่วงก็ปวดใจแล้ว แต่ว่าที่หนักกว่านั้นก็คือ ต้นยืนต้นตายค่ะ เริ่มแห้งตามกิ่งก้าน แล้วก็มาที่ต้น ไปตรวจดูก็ตายไปหลายต้นนะคะ เป็นร้อยกว่าต้น คิดดูสิคะว่าปลูกยางไม่ถึง10ไร่แต่ยางตายไป100ต้นนะคะเท่ากับ 10%เลยนะคะหัวอกของชาวสวนยางนะคะปีนี้ตั้งใจจะทำสวนยางให้ได้รายได้ดี เพราะว่าราคายางดี ยิ่งเขาประกาศมาว่ายางจะราคาถึง100 บาทต่อกิโลกรัม ยิ่งอยากจะ ทำสวนยางดูแลสวนยางให้ดี แล้วก็เพื่อจะกรีดได้น้ำยางเยอะๆค่ะ ครูพิศมัยสวนยาง expert จะมาบอกค่ะวิธีการทำอย่างไร การที่ต้นยางเขาเจอสภาพร้อนแล้ง และก็ขาดน้ำอันนี้ค่ะเป็นสิ่งสำคัญมาก ที่จะทำให้ต้นยางตายได้ เนื่องจากว่าน้ำเป็นองค์ประกอบในส่วนต่างๆของร่างกาย ไม่ว่าตามเซลล์พืช แล้วก็ในส่วนของกระบวนการต่างๆ ที่ใช้ในการสร้างน้ำยางค่ะ ตั้งแต่กระบวนการสังเคราะห์แสง กระบวนการสร้างน้ำยาง อันนี้ค่ะก็เลยทำให้เวลาเรากรีดยางออกมาผลผลิตออกมานิดเดียว มีแต่เนื้อน้ำ น้อยค่ะ ก็เลยทำให้น้ำยางอุดตันเร็ว ออกมาน้อยค่ะ ไม่คุ้มกับค่าเหนื่อยเราเลย เรากรีดยางเหนื่อยก็เหนื่อยร้อนก็ร้อนแต่ได้ผลผลิตนิดเดียว อันนี้ค่ะเป็นสิ่งหนึ่งที่ชาวสวนยางเจอปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขทำอย่างไรคะแนวทางแก้ไขก็คือ ในช่วงนี้ให้เราไปดูค่ะว่าเราหยุดกรีดดีไหมโดยเฉพาะในสภาพสวนยางที่เป็นดินร่วนปนทรายค่ะ มีโอกาสที่จะเกิดความแห้งแล้งมาก เราไปดูนะคะว่าเราจะควรจะหยุดกรีดยางหรือเปล่า ถ้าคนบอกว่า หยุดกรีดไม่ได้เพราะมีค่าใช้จ่ายเยอะ ก็ไปเลือกเอาว่าถ้าต้นไหนที่ให้ผลผลิตน้อย และดูว่าอ่อนแอให้หยุดไป แต่กรีดเฉพาะต้นที่ให้ผลผลิตดี อันนั้น อันที่สองก็คือ ปรับระบบกรีดค่ะ จากเคยกรีด2หยุด1ก็ลดลงเหลือกรีดวันเว้นวันค่ะ เราต้องลดลงนะคะ เพื่อว่าเราจะไม่ไปทำร้ายต้นยางของเราค่ะ อันที่สามค่ะอย่าเพิ่งไปทำอะไรต้นยางนะคะอย่าเพิ่งไปใส่ปุ๋ยบำรุงอย่าเพิ่งไปใส่ปุ๋ยเพื่อว่าจะรอฝนนะคะไม่ต้องค่ะ เรา รอให้มีฝนตกก่อนฝนตกหนักๆสัก 2-3 ครั้งค่ะ เพราะว่าครั้งแรกเนี่ยน้ำเขาตกลงมาเขาไม่สามารถที่จะซึมไปในดินได้หมดนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเขาตกสัก 2-3 รอบเขาสามารถที่ซึมลงไปในดินได้ อันนั้นแหละค่ะการใส่ปุ๋ยก็จะเกิดประสิทธิภาพทำให้ต้นยางสามารถดูดปุ๋ยไปใช้ได้ค่ะ และที่สำคัญข้อที่4ค่ะ ข้อมูลอุตุนิยมวิทยานะคะเราต้องติดตามข้อมูลพยากรณ์อากาศนะคะว่า7วันข้างหน้าจะมีปริมาณน้ำฝนหรือเปล่า ต่อไปค่ะ การทำสวนยางเกษตรจะต้องติดตามข้อมูลอุตุนิยมวิทยาค่ะ ถ้าใครเห็นว่าข้อมูลนี้ดี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดไว้ในรายการโปรดค่ะ และถ้าใครอยากรู้ลึกรู้จริง ก็สามารถที่มาลงเรียนคอร์สกับครูพิศมัยค่ะ ครูพิศมัยมีคอร์สเทคนิคการเพิ่มประสิทธิภาพการกรีดยางให้ผลผลิตเพิ่มรายได้เพิ่มค่ะ คอร์สนี้ครูพิศมัยจะให้ราคาพิเศษสำหรับคนที่เข้ามาในคลิปนี้นะคะ สามารถไปที่หน้าโปรไฟล์แล้วก็จิ้มลิงก์เข้ามาเรียนรู้กับครูพิศมัยได้ค่ะ ความรู้ไม่แพงหรอกค่ะ แต่ความไม่รู้ต่างหากที่แพงค่ะ